สวัสดีครับผม พามาเข้าครัวแล้วเนาะวันนี้อยากกินแกงผักปั๋งครับ นี่ผักปั๋ง เป็นดอกมันเนาะนี่ครับ แกงผักปั๋งใส่ซี่โครงหมูครับ เมนูนี่ไม่ได้กินเมินแล้วครับผมมาหยอกเลยเนาะส่วนผสมก็ตามนี่เลยครับผมนี่ ใส่ไปเลยครับตะไคร้กระเทียมครับผมหอมแดงใส่ทีหลัง แล้วก็ใส่เกลือครับตำสองอย่างนี้ก่อนเนาะเมนูนี้ต้องตำน้ำพริกไว้ก่อนครับผม จากนั้นก็ใส่พริกครับผม เป็นพริกแต้เด้อกี่เม็ดบ่ได้นับครับผมตำเลยใส่กะปิและหอมแดงครับปีหอมแดงเป็นเมนูบ้านๆทำแล้วเนาะลองไปทำดูครับผม ถ้าใครชอบการทำอาหารเนาะและชอบอาหารเหนือลองไปทำดูครับผมตำครับผมฉันก็รู้เธออยู่ไหนใส่รสดีครับผมโอเคเอาประมาณนี้ครับฟับนี่น้ำห่อนหรือยังปิ้งนี่ครับผมเอาพริกแกงลงไปก่อนครับผมโอเคหลังจากนั้นเขาก็เอาซี่โครงหมูลงไปครับล้างสะอาดเรียบร้อยต้มทิ้งไว้จนเปื่อยเลยครับผมโอเคทิ้งไว้ครับผมอืมเดือดปรุ่นปรุ่นแล้วครับผมนี่ครับซี่โครงหมูสุกเรียบร้อยครับผมตั้งนอกฝนตกเห็นแล้วครับผมจากนั้นใส่มะเขือส้มลงไปครับมะเขือเทศเนาะ ชอบเปรี้ยวๆก็ใส่หลายๆครับ ใส่ประมาณนี้พอครับผม ผักปังครับใส่ผักปังครับ ง่ายๆครับผมเมนูแกงผักปั๋งครับ รอมันเดือดทำสักก้ามครับผม เคยทำไปแล้วครับคลิปหนึ่ง แต่แกงใส่เองก็ไอ้จิ้นส้มครับ จิ้นส้มหรือว่าแหนมลืมแล้ว <laughs> ลองไปฟังในคลิปเก่าๆครับ รอผักปั๋งสุกครับผม ผักปั๋งอะ ตอนนี้ผักปั๋งก็สุกแล้วครับผม จิ้มน้ำกันเด้อ อ่ะ ขอทานแล้วครับผมมาปรุงรส ปรุงรสก็จะใส่น้ำปลาไปน้อยนึงครับผมเพราะใส่เกลือกับรสดีไปแล้วนะ สองปืดขาดไม่ได้กับชูรสครับผม ใส่น้ำปลาร้าไปน้อยนึงครับผม แค่นี้พอครับ สุดท้ายบีบน้ำมะนาวลงไปครับ จวด แค่นี้พอ คนเข้ากันครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมปิดแก๊สครับตีด ตักใส่ถ้วยเลยครับผม